เห็นชัดเจน Night Race สมบูรณ์แบบจริงๆครับ นี่คือ Toyota Motorsport ตอนนี้คนที่หัวใจจะวายก็จิมมี่นะครับ จิมมี่บอกหัวใจจะวายให้ได้ ทำใจหน่อยครับเดี๋ยวมากินราดหน้าเส้นหมี่กัน ไปหนึ่งคันเบอร์อะไรครับออกมาได้ไหม ดูดิครับเบอร์อะไรก่อน แม่เกือบไปครับเบรกอยู่ โอ้โหเต้ยศักดิ์ชัยครับโตต้า บางกอก3ครับ โอ้หมายเลข46ครับ เต้ยเดมิสึ ดูแล service เบอร์91กับรุ่นผู้หญิงออกไปอีก3ถอยหลังมา1ออกไปสู้ต่อได้โอ้โห แม่เอ้ยความรุนแรงต้องบอกว่ามันกดดันครับสนามสุดท้ายนี่มันมีเรื่องราวของแชมป์ด้วยนะครับ มันมีเรื่องราวของแชมป์ประจำปี นะครับทั้งสองรุ่นแล้วก็ตัวแทนนักแข่งไทยจะไปญี่ปุ่น2คนในรุ่น Toyota Corolla Altis One Make Race เป็นการต่อยอดนะครับโดยคุณสุริพงษ์นั้น ใช้กับโตโยต้านะครับเป็นคนจัดนักแข่งไทยต่อยอดครับไม่ได้แข่งจบอย่างเดียวครับ มีฝีมือก็ไปหาประสบการณ์ที่ญี่ปุ่นไปโชว์หน่อยแล้วกลับมาสังกัดทีมโตโยต้าสู้ต่อไป ไม่ได้จบแค่ One Make Race ครับต่อยอดครับ ผมนี่เคยไปเชียร์นักแข่งไทยหลายคนหลายครั้งแล้วครับ โชเฮโอดะชนินชาปัญญาลุ่งเจริญสุวิทย์คำจีนมาอันดับ3ครับชเดบุตรธนภาสุขอันดับ4ชาวลิสุขรองอันดับ5กวางไอเบนอมอลสิริโชคจิตอันดับ7ครับ พุทธมนต์ธน ภาสุขอยู่อันดับ7โอ้โห เอาตีที่เรียงมาเลยอันดับ1ของ Vios Division 1ครับ หมายเลข134ฮะ โยชิกิ มาโอยาวาดะครับอันดับ2เคนโอนี่อาทิตย์มาครับ แล้วก็อันดับ3เป็นหมายเลข196กิตวสุรัตน์ อันดับ4พิรการ เงินมีสีครับ อันดับ5จักรพันธ์ พระดาราพงศ์ ยังครับยังเกมเพิ่งขึ้นครับโอ้โหหลุดออกไปเยอะหลายคันครับกลับมาได้ แม่เจ้าโว้ยไม่มีใครยอมใครเลยครับ สนามสุดท้ายแล้วปิดจ็อบ สนามปิดจ็อบครับ สำหรับอัลติสนี่เครื่อง 1,600 นะครับ เกียร์ธรรมดาแต่ตัวที่แข่งที่โนบุกลิงนั้นเครื่อง 1,800 33 กับ 7 นี่ ต้องเรียกว่าสนุกกันแน่นะครับ ซีฟอน คอนเทนเนอร์อยู่ตลาดกระบังครับใหญ่โตมากสำหรับหมายเลข 7 และก็หมายเลข 96 คุณพ่อคุณแม่มาให้กำลังใจครับญาติพี่น้องเพื่อนพ้องน้องพี่ ทั้งบริษัทดีกว่าครับ สนามนี้นี่ขนมาเลยครับ เกือบปิดโรงแรม ยกเชียร์กันน่าดูครับ โชเฮโอดาครับหมายเลข 25ชนินชาปัญญารุ่งเจริญครับ33เงากลการสุวิทย์คำจีนครับในหัว เอาน้ำผึ้งมาให้แล้ว23เลยตอนนี้ กวางขึ้นมาอันดับ4ครับ อาโฮ หมายเลข66ชาวลิตสุขรอง อันดับ6หมายเลข22ครับเคนทาโร่ อันดับ7ธนบุตรธนภาสุขครับ กับพุทธมนต์ครับวิ่งคู่เลยครับ2พี่น้อง7กับ8ผ่านไป1รอบกำลังจะเข้ารอบที่2โชเฮโอดะอันดับ1ครับนักแข่งจากญี่ปุ่นอันดับ2เป็นชดินชาปัญญารุ่งเจริญ นักเรียนการบินครับ ลูกชายเฮียดินครับจากสายสามเงากลการ สุวิทย์คำจีนครับ ในหัวขายรถมือสองครับ สุราษฎร์ธานี ตรงข้ามโอท็อปครับ โคออฟออกสนามบินมาก็เจอเลย ชอลิสุกรองครับ นักแข่งของสังกัดโตโยต้าเรซิ่งคูทีม เคนทาโร่ มาอยู่อันดับที่6ครับ เอาละครับตรงนี้ไล่กันหน่อยครับ ชนบุตรกับ พุทธมนต์ธนภาสุขสองพี่น้องอันดับ7กับ8โชเฮโอดะอยู่อันดับ1ครับตอนนี้ หมายเลข33เนี่ยครับ33เงากลการชนินชาปัญญารุ่งเจริญ อันดับ3ไล่ติดมาครับสุวิทย์คำจีนครับ โอ้ช่วงนี้แรงมาก ขวางมาเต็มลำเลย เอาละครับตอนนี้อ้าวกวางอีโบโนโม ตกมาเป็นอันดับ6ครับ เคนทาโร่ทาชิโทริขึ้นมาเป็นอันดับ5ชาวลิสุกรองอันดับที่4สุวิทย์คำจีอันดับ3ครับธนินชาปัญญารุ่งเจริญอันดับ2อยู่ อันดับ1เป็นญี่ปุ่นครับโชเฮโอดะ เวลา2นาที 10.183 ครับ โอดะ หมายเลข25ยาวเลยครับธนินชาอันดับ2เนี่ยครับ1อ้าวเกิดอะไรขึ้น โอ้ย หมายเลขอะไรมองไม่เห็นครับ โอ้โห KYB เกิดอะไรขึ้นครับเดี๋ยวดูนะครับเบอร์อะไรครับ จอดอยู่ข้างทางเลยโอ้ย ดูภาพช้าอีกทีครับเกิดอะไรขึ้นครับ ออกมาเอาขวางเข้าไปครับ เอา177ครับโอ้สต็อปนาพร้าว ธีรการเงินมีสีครับโอ้ทำเวลามาอันดับ1ตอนนี้ รถเกิดอาการครับโอ้ย ทำไมระบบเครื่องยนต์ก็กำลังส่งนะครับตอนนี้ โอ้โห แม่คนลุ้นรอบสนามครับเบอร์177โอ้ เงียบเหงาเศร้าสร้อยเลยครับกองเชียร์88นี่นะครับธุรกิจครับ สุวิทย์คำจีนเที่ยวนี้เนียนมาก อันดับ3เลย แข่ง ไฮลักรีโวมาก่อนนะครับสุวิทย์คำจีน จากภาคใต้ครับสุราษฎร์ธานี สอบธุรกิจ ขายรถยนต์มือสองครับ อยู่กรุงเทพก็มีนะครับที่หนองจอก นี่นักแข่งแต่ละคนนี่ ในหัวเสียเจ้าของธุรกิจทั้งสิ้นครับ แล้วก็ทีมแข่งแต่ละทีมนี่ก็โอ้โห ถ้าเป็นทีมใหญ่ก็คัดตัวนักแข่งมือฉมังมาเลยล่ะ ดึงกันก็ออกมาสีฟ้าพยายามจะมุดขวาครับได้ลายครับ ประกบขึ้นมา กับกวางไอบีโนโม ปั๊บโดนกันนิดนึงไม่มีปัญหาครับ เอากระจกสองข้างดูเคลียร์กันระหว่างเบอร์7ธัญบุตรกับกวางครับ ไปกันต่อ โอ้โหไม่ยอมยกครับ จะไปญี่ปุ่นครับจะไปญี่ปุ่น Go to Japan รถ Go to Japan สำหรับนักแข่งไทยสองท่าน ออกมาได้ครับแม่เมื่อกี้นี่ก็หลุดไปแล้ว กวางครับเบอร์77เข้ามาเบอร์7เมื่อกี้นี้ ชนบุตรธนภาสุขครับ พุทธมนต์อยู่ที่ไหนเอ่ย อ๋ออยู่กันครับ96อยู่คู่กันธนินชา สุวิทย์คำจีนครับพยายามจะขึ้นธนินชาให้ได้ สอธุรกิจครับ พยายามฮะ2 กับ 3ครับตอนนี้2 กับ 3โอ้ยเบอร์77ครับกวางหลุดครับกวางหลุด โอ้โห กวางออกมาหลุดเลยครับ ดีแล้วครับแม่นักร้อง ขาล็อกเหมือนกัน รุนแรงมากขับรถเอาจริงจังครับ สำหรับ Vios Division 1หมายเลข134ครับ สุกิยามะ โยชิกิ อันดับ2เป็นวาดะนาโอย่าโอ้โหคู่เลย อันดับ3กิตวัชระครับ สุศักดิ์ดาเกงครับอันดับ4ได้มินมาน้ำมันเครื่องจากอินโดมาให้การสนับสนุนอยู่ ผู้นำครับ134ฮะ ใน Vios Division 1 สุกิยามะ โยชิกิ เหลืออีก3รอบครับ สำหรับอัพติสนี่ก็25 33 88 66 22 7 9 6 5 4 7 7 แล้วก็3ครับ โอชิบะตกอันดับ10เลย134ครับผู้นำใน Vios Division 1ที่จะมีคะแนนเก็บ ป่ะ พอได้ครับไล่อยู่สุวิทย์ ในหัวนี่พยายามประกบติด แต่เบอร์25นี่โอดานี่ไม่สนใจใครเลย นำเลยครับถ้าอย่างนี้จบโอดาและรถ1คันครับแชมป์ในรุ่นนี้จะได้รถ Toyota Corolla Altis ไปอีก1คันแต่แชมป์ Vios ครับก็จะได้ Vios ไปอีก1คันครับรอบสุดท้ายครับ final lap รอบสุดท้ายแล้ว ถ้าจบอย่างนี้ชีวิตคำจีนมีโพเดียมโอ้โหกวางเอเวอร์แซงขึ้นไปหลุดออกไปอีกเหมือนเดิมครับไปแรงเกินครับ แม่ อยู่อันดับที่9อยู่นะครับ ชนบุตรธนภาสุขครับอยู่อันดับที่6ชอริสุกรอง อันดับที่4เคนทาโร่ฮาจิโทริอยู่อันดับที่5 134ครับผู้นำใน วิออสดิวิชั่น1สุกิยาม่าโอ้โหญี่ปุ่นนี่นำทั้ง1ทั้ง2รุ่นเลยนะครับตอนนี้จากแอดบิสครับ โอวายาชิซังนี่ดีใจน่าดูเลยครับ ซาโจของแอดบิสเลสซิ่งทีม มากองเชียร์นี่ก็เชียร์กันถึงยันรอบสุดท้ายเลยครับ ได้ไหมครับสุวิทย์คำจีน ของอันดับ3อยู่ครับ ยังไม่ยอมเหมือนกันนะฮะ ประกอบติดครับ ชนิชาปัญญารุ่งเจริญ จบอย่างนี้ไม่ทราบว่าจะได้ไปญี่ปุ่นหรือเปล่านะครับสองพี่น้อง ของพี่น้องตระกูลธนภาสุขครับจากซีฟอน เอาละครับเอาละครับมาแล้วครับระยะทางเหลือน้อยแล้วเบอร์25หักขวาเข้าไปครับ จะรับธงหมากรุกครับ เรียบร้อยครับโอดะ ตามมาด้วยชนินชา โอ้แสงสว่างดีใจกับสุวิทย์คำจีนด้วยนะครับหมายเลข88อันดับ3มีโพเดียมแล้ว ชาวลิสุกรองมายังมาแล้วครับตามมาด้วยเคนทาโร่และอันดับ6หมายเลข7ครับชัยบุตร พุทธบลโอ้โหสองพี่น้องขึ้นมา6กับ7ครับ แม่โอ้โหพลาดโพเดียมไปนิดนึงครับ ประมะพวงงาม แล้วก็เคนทาโร่ กวางอีเบโรโมอันดับ10หมายเลข56ครับ บีมธนันยู อันดับที่11จากลูกทีมเซอร์วิส69โชคชัยจากรุ่นนงคารครับจะเสียหงไปได้ทีมที่ไต้หวันมาแล้วครับ ในการแข่งยิมคาน่าไกรวุฒิชนะกำแพงครับหมายเลข31อันดับ1ครับ สุกิยาม่าวิออสครับตามมาด้วยวาดะนาโอยาอันดับ3เป็น สุรศักดิ์ตะเกงครับป้าโหไม่ธรรมดาอ้าวอันดับ4เป็นของกิตวสุรัตน์ครับ กิต แล้วก็อันดับ 5 ครับ จักรพันธ์พระดาราพงศ์ จบเรียบร้อยครับโอ้โห เจ้าบัตรนี่ไม่ธรรมดานะครับ อ้าวตอนนี้ก็จบเรียบร้อยครับ พรุ่งนี้พบกันครับ 7:30 น.รุ่นแรกฟอร์มูล่าโฟร์ ปิดตำนานไปเรียบร้อยครับสำหรับปีนี้นะครับซีซั่นของการแข่งขันของ Toyota Motorsport 2018 ในนามของบริษัท Toyota Motor ประเทศไทยจำกัดครับ TRD Thailand โดยคุณสุทธิพงษ์ ธินชาติขอบคุณนักแข่งทุกท่านครับ ที่ต่อสู้กันมา 5 สนามครับ เชียงใหม่ บางแสน